สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์หมอปลาได้มาอยู่จังหวัดโคราชนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์แม่กันว่าทำกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ แม่สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
สบาย
มีอาการปวดแขนที่มาหาหมอปลาใช่ไหมคะแล้วก็นั่งยองๆไม่ได้
ปวดแขน จ้า จ้า
ก้มแตะพื้นไม่ได้
ก้มได้แล้ว
ก้มได้แล้วนะคะทุกคน หลังจากทำไปแล้วก้มแล้วนะได้แล้วนะคะ ทีแรกเขามานะคะ มีอาการปวดแขนปวดหลังสะโพกแล้วลงขานะคะ เขานั่งยองๆไม่ได้เลยก้มไม่ได้เลยนะคะ หลังทำไปแล้วไหนโชว์หน่อยสิคะก้มดูให้ดูหน่อยคะนี่นะคะ ก้มได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะไหนลองนั่งยองๆให้ดูหน่อยสิคะ นี่นะคะ นั่งยองๆได้ดีขนาดนี้เลยนะคะคุณทุกคน
ปกติที่นั่งยองอยู่อะไรเนาะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
นั่งได้
นี่นะคะนั่งได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ